จับฟองหน่อยจับฟองจับฟองจับฟอง โอ้โอ้จับฟองโอ้ยใครมาจับฟองกับพ่อเนี่ยโอ้
วิ่งฟองไม่ได้อ่ะ
หยิบหยิบลองหยิบสิน้องลองจับฟองสิจับฟอง โอ้โอ้
ฟอง
โอ้โอ้
สระว่ายน้ำเป็นของเรา ไม่มีใครเล่นเลย
โอ้ โยโย่จับฟองน้องจับดิจับจับ จับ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  โอ้โห จับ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  จับจับจับ ชอบไหมชอบไหม สนุกไหม โอ้ยจับฟองจับฟองโอ้ยไปจับฟองกันหน่อยโอ้ยจับฟองกันหน่อยโอ้ยโอ้ย มันเสียงดังมากๆเลยอ่ะฟองมันแบบเสียงดังมากอ่ะ
ใช่ได้ยินอยู่
โอ
ซีน้เบื่อยังลูก
โอ้ทีนี้เกาะขอบไปหาแม่เกาะขอบไปหาแม่เดินไปหาแม่ เดินเดินเดินเองได้เลยเดิน เดินเดินไปหาแม่เกาะขอบเกาะขอบไว้จับจับขอบโอเคหาแม่ โอเคมันลึกเหรอมันลึกปะมันลึกปะกอดพ่อ
มันลึกกว่าตรงนั้นไงความรู้สึกเขาอะ
โอ้กอดพ่อโอ้
เซร่ามานี่ค่ะลูก ไม่ไปตรงอื่นนะ
เซล่ามาเดินมาหาฟองมาหาพ่อเซล่าลุยฟองมาหาพ่อเร็วเฮ้ยตรงนี้น้ำเย็นนะเนี่ย มันขึ้นมาตรงนี้
โอ้ยเราต้องเบียร์เราต้องเบียร์ เราต้องเบียร์เราต้องเบียร์เราต้องเบียร์
โอ้ยน้องเดินลุยฟองมาเลยเหรอ
เฮ้ย
น้องเดินลุยฟองเลยใช่ไหม
สนุกไหมคะ
ชอบที่นี่ไหมชอบไหม
ไม่ชอบ
เล่นเล่นน้ำง่ายนะเอาจริงๆอ่ะที่เนี่ยค่ะ
อ่ามันไม่ลึกไง
เออ
หกสิบเซนเซล่าสูงประมาณร้อยหนึ่งละ
อะไรหน่อยๆอ่ะนะมันก็ก็ก็เลยแบบ
อ่าซีนยังยืนได้อ่ะ
ถ้าถ้าเราถ้าเราถ้าเราเด็ดเดียวสุดแล้วเราต้องไปเล่นชิงช้า
อ๋อสินค้าเหรอไห้นชี้สินค้าให้แม่ดูใช่ไหม
อ่ะได
นี่
คุณแม่เห็นหรือเปล่า
เห็นค่ะ ไม่พี่เตล่าเขาอยากเล่นชิงช้า
โอเค
ถ้าเราอาบน้ำ
ขอยังอาบน้ำไหมอาบน้ำกับพ่อเหรอ
พอยังคะ
น้ำอาบน้ำด้วยอาบน้ำอาบน้ำ
แม่อ่ะพ่อไปเดินไปอาบน้ำตรงนี้
บ๊ายบายก่อน
bye bye เซซี bye bye ก่อน bye bye จุ๊บจุ๊บ bye bye โอเค
โอเคค่ะพี่เตล่าค่ะ
เซล่า bye bye ด้วยเซล่า bye bye
บ๊ายบายหน่อยลูก